สอง
2 เต็งต่ำ 40 บาทครับ
บอกมันกำลังทาน อ่อนๆอยู่
900
เก่งเก่งเก่ง
ดูอินดี้
แม่ แม่เพื่อนห้องบอกให้แม่ดูอินดี้
เอาได้แน่เป็น
ผู้ใดยางมาบอกให้เพิ่นดูอินดี้หมดเลย
ต่ำของผม200ก่อนที่จะ
เก่งว่ะเก่งว่ะ
ผู้ใดแม่
เก่งจังเลย
200
อ่ะแม่แม่เคยเห็นเป็ดในเพลว่าแม่ ไหนน่ะจันมา
แต่คนสู้รู้สึกอะไร
เก่งเก่งเก่ง
อันนี้เป็น 100ครับ
โอ้สวยจังเลย
20ผม80
มันนี่อัดวิดีโอไว้แล้ว
เอาผู้เต็ง20เอาไป อันนี้400ครับ
โอ้พี่เค้กก็เก่งเว้ย
เดินแบบด้วย
หรอพี่
สะบัด สะบัดหัวด้วย
เรียกหรอพี่
ผม
หรอพี่
เอาไปเลย เอาไปเลยผมบอกตอนนี้เลยว่าไอ้
น้องท่านอยากขึ้นไปเต้นไหม
ของผมจะของผมบอกให้เลย
ไปขึ้นไปเต้นขึ้นไปเต้น
เดี๋ยวจะเย็นอย่างนี้เลยว่ากัน
ในรอเพี้ยวทำไงพี่ในท่าน ในท่านรอเฟี้ยวหน่อย
แม่หมดได้แม่หมด
อินดี้คือจังเหมือนสักไกวอิน
แม่เบิ่งอันนี้
ทวิตอินดี้เต้นคือสักไกวอินดี้
แม่เบิ่งคนเป็นเนี่ย
หล่อเฟี้ยว โอ้สวยว่ะ หนูเต้นแบบพี่เค้กได้เลยโอ้ยพี่เค้กเต้นเจ้า
กันบอกนี้กันบอก
ไม่ตกเพียงไว้พ่อ
คนเราไม่รู้เลยนี่จะหาทั้งเนี่ยกันที่ตรงนี้ ตัวไหนเนี่ยไป
ไปเต้น
ทำทางยางผ่านไปเบิ่งคนจะเอิ่นดูอินดี้ ทำทางยางผ่านไป บอกให้ดูอินดี้ก่อน
ดูเห็ดทาออนน้ำเขา
ทำทางมาต้องหันมาเบิ่งยางไว้พี่เมีย
ว่าสนใจ
ใบ ใบอีกที่บาทครับเป็น
ไอ้หล่อเฟี้ยวก็ต้องทำแบบนี้ดิ
เอาตอน
จ่ายไม่ถือ
ป้า ป้าก็เต้นสวยแต่ป้า สวยเนาะ
เต้นดีๆโอเคไหม
พูดแล้วพูดแล้ว สวยบ่พวกน้องเต้นนะ
จบแล้ว ตบมือด้วย มาแล้ว เอามาเริ่ม